ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วนะครับ ผู้ค้าย่านคลองผดุงหวังที่จะมีรายได้ลืมตาอ้าปากได้หลังจากททท.เตรียมจัดงานมหกรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ นั่นก็คือวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณคลองผดุงกรุงเกษมครับ จุดที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จัดงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมผู้จัดงานเข้ามาตัดกิ่งไม้เอาดวงไฟมาติดตามต้นไม้ขนย้ายซุ้มไม้ไผ่แล้วก็แคร่เพื่อที่จะจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนมานั่งพักผ่อนได้นะครับ ช่วงริมฝั่งกลางคลองติดกับสถานีหัวลำโพงเจ้าหน้าที่ก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆติดตั้งทาสีเวทีเพื่อให้พร้อมใช้งานในวันเปิดวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่ผู้ค้าและก็ประชาชนในพื้นที่โดยรอบคลองบอกว่าปีนี้การจัดงานน่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากต้องงดหรือว่าจัดงานแบบมีข้อจำกัดตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมานะฮะปีนี้ครับคนไทยนักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาเที่ยวงานแบบคับคั่งสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่แล้วก็ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครอย่างมากนะครับสำหรับไฮไลท์ของงานครับนอกจากการแสดงแสงเสียง Lighting Illumination Show วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีขบวนแห่ประเพณีลอยกระทงโดยมีทางคุณแอนนาเสืองามงามเอี่ยมนะฮะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่งกายชุดนางนพมาศนำขบวนครับนอกจากนี้ครับยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมกิจกรรมสาธิตอาหารชาววังแล้วก็กระทงเอกลักษณ์ ห้า พื้นที่กิจกรรมนะฮะแล้วก็ยังมีตลาดย้อนยุครัตนโกสินทร์จำหน่ายอาหารไทยด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวชวนคุณสุทธิวัฒน์ไปเดินเที่ยวกันแล้วก็แต่งกายด้วยชุดไทยด้วยนะ
ครับ
จะได้เต็มที่เลยนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวใส่โจงกระเบนไปเลยนะ
ไปพายเรือด้วยนะคะ